สถาบันภาษา ศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จัดพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร ครั้งที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2568 มีจำนวน 9 ท่าน รายนามดังต่อไปนี้ สาขาศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณี ได้แก่ พระวชิรรัตนรังสี สมบูรณ์ รัตนญาโณ เกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2501 สถานที่เกิดภูมิลำเนาเดิม บ้านหนองหว้า ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร พระวชิรรัตนรังสี หรือหลวงพ่อเจ้าคุณสมบูรณ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์จำนวนมาก ด้วยอุปนิสัยเมตตา สงเคราะห์สนับสนุนด้านการศึกษา มอบทุนการศึกษาปีละหลายล้านบาท และมอบเงินสาธารณสงเคราะห์ ช่วยโรงเรียน โรงพยาบาล มอบรถกู้ชีพ มอบรถรับส่งนักเรียน สร้างวัดในต่างจังหวัด ช่วยเหลือสถาบันการศึกษาและสังคมอย่างมากมาย สร้างพระธาตุหนุนดวง และเสนาสนะต่างๆ ที่วัดนาโนน บ้านนาโนน ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นบ้านเกิด มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาศาสนาและขนบธรรมเนียมประเพณี สาขาศิลปะการแสดง ได้แก่ อาจารย์เสถียร สุภากุล เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2511 อาชีพศิลปิน หน่วยงานที่สังกัด บริษัทแกรมมี่โกลด์ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรีสาขาดนตรีสากล จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และปริญญาครุศาสตรบัณฑิต กิตติมศักดิ์ สาขาดนตรีศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายเสถียร สุภากุล หรือที่รู้จักทั่วไปในวงการเพลงลูกทุ่งแนวเพื่อชีวิตว่า เสถียร ทำมือ เป็นผู้ชื่นชอบศิลปะด้านดนตรีและการขับร้องมาตั้งแต่ครั้งเยาว์วัย แต่ด้วยฐานะทางบ้านที่มีความไม่พร้อมหลายประการ จึงทำให้ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดทุกวิถีทาง ประสบการณ์ดังกล่าวนั้นได้นำมาถ่ายทอดลงในบทเพลงที่เสถียร สุภากุลประพันธ์ด้วยตนเอง โดยท่วงทำนอง จังหวะ และเนื้อหาในบทเพลงมักสะท้อนเรื่องราวและสภาพวิถีชีวิตจริงในสังคมปัจจุบันอย่างหลากหลายในหลายๆ แง่มุม ทั้งยังมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งกินใจ ใช้ถ้อยคำที่สละสลวย สามารถสื่อความหมายได้อย่างตรงใจ จึงเป็นที่นิยมชมชอบจากผู้ฟังจำนวนมาก ทั้งด้วยความสามารถ น้ำเสียง ตลอดจนเนื้อหาในบทเพลงที่สามารถสะท้อนวิถีชีวิตของกลุ่มคนต่างๆ กลายเป็นนักร้องแนวลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีชื่อเสียงเป็นปรากฏในระดับประเทศอย่างรวดเร็ว มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาศิลปะการแสดง สาขาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แก่ นางจิต อาจสัญจร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2525 ภูมิลำเนาเดิม บ้านด่าน หมู่ที่ 2 ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตรบัณฑิต วนศาสตร์ สาขาการจัดการทรัพยากรป่าไม้ แขนงวิชาอุทยานและนันทนาการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโท วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต การจัดการทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ ทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลงานดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 ผลงานประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award ครั้งที่ 14 สาขาแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ รางวัลดีเด่น Thailand Tourism Silver Award จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2566 Sustainable Tourism Goals โดยได้รับรางวัล Sustainable Tourism Excellence Rating ระดับ 5 ดาว จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นวมินทร์ ประชานันท์ เกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ การศึกษา ปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตประถมศึกษา วิชาโทภาษาอังกฤษ โครงการครุทายาท เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต ภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปริญญาเอก PhD English Language Studies มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผลงานที่ได้รับรางวัล ปีพุทธศักราช 2565 ข้าราชการดีเด่น สำนักงานข้าราชการพลเรือน กพ.
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พีรวัฒน์ อินทวี เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2516 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี พุทธศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ระดับปริญญาโท พุทธศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา สถานศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ระดับปริญญาเอก พุทธศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผลงานที่ได้รับรางวัล รางวัลเพชรพระนคร ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร รางวัลราชภัฏคุณากร ผู้ทำประโยชน์ด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อท้องถิ่น พุทธศักราช 2565 จากสภาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม สาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงโขนขุขันธ์ ได้แก่ นายปัญญา เฉื่อยขุนทด เกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2535 ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ไทย โขน ยักษ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอัตราจ้าง นาฏศิลป์โขน ผลงานดีเด่น ปีพุทธศักราช 2566 นำนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล เข้าร่วมแสดงโขนขุขันธ์หน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานประชุมวิชาการมอนเทสซอริส ครั้งที่ 29 มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤกเทศวร สาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงโขนขุขันธ์ สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เชิดศักดิ์ ฉายถวิล เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถาบันภาษา ศิลปะและวัฒนธรรม ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต ดนตรีศึกษา จากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ปริญญาโทศิลปศาสตรมหาบัณฑิต วัฒนธรรมศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาเอก ศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิต วัฒนธรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผลงานดีเด่น เป็นผู้กำกับการแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ แสง สีเสียง งานเทศกาลดอกลำดวนบาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ อาจารย์กวินวัฒน์ หิรัญบูรณะ เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง อาจารย์และผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันภาษา ศิลปะและวัฒนธรรม สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีศิลปศาสตรบัณฑิต โบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ปริญญาโท ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต ประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผลงานดีเด่น เป็นผู้ดำเนินการและประสานงานทางด้านการจัดทำโครงการอบรม และสอบวัดความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ ตามเกณฑ์มาตรฐาน CEFR TOEFL ITP TOEIC และภาษาจีน HSK YCT เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมในส่วนของโครงการด้านศิลปะและวัฒนธรรม ที่ดำเนินการโดยสถาบันภาษา ศิลปะและวัฒนธรรม ด้วยดีมาตลอด มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ อาจารย์ธัญพงษ์ สารรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง อาจารย์และผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันภาษา ศิลปะและวัฒนธรรม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาศิลปศาสตรบัณฑิต ประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปริญญาโท ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต ประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผลงานดีเด่น พุทธศักราช 2567 รางวัลเพชรพระนคร สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พุทธศักราช 2567 ผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลธนบุรีศรีนพมาศ สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประเภทบุคคลทั่วไป ด้านประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมในส่วนของโครงการด้านศิลปะและวัฒนธรรม ที่ดำเนินการโดยสถาบันภาษา ศิลปะและวัฒนธรรม ด้วยดีมาตลอด มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ เห็นสมควรให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2568 รางวัลเพชรศรีพฤทเธศวร สาขาส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม